ธุ สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับที่ที่ไปประดิษฐานนะคุณปู่นะ ท่านท้าวพิฆเนศขอให้โชคให้ลาภให้ความสำเร็จเกิดขึ้น กับทุกๆคน ท่านท้าวเวสสุวรรณขอให้ไล่สิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ให้เป็นสิริมงคลเสริมดวงเสริมบารมีให้กับทุกคนทุกท่าน คุณโยมทุกคนทุกท่าน มีมีอันนี้คือปีชวด นะสาธุสาธุ อ้าว อ่า อ่าคุณโยมขอให้โชคดีทุกคนนะคุณโยมนะ ให้ร่ำให้รวยให้เจริญในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนทุกท่านนะคุณโยมนะ ศิษย์เอกคุณศิษย์เอก อ่า เดี๋ยวให้คุณโยม กลับเออเดี๋ยวต้องเออคุณโยมถวายปัจจัยของเดี๋ยวกรวดน้ำเนาะ อ่าเดี๋ยวต่อไปก็ให้คุณโยมทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะถวายปัจจัยแล้วก็เครื่องมงคล แจกพระสงฆ์เสร็จแล้วก็จะได้กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญนี้ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะให้กับภูตผีปีศาจทั้งหลายนะเดี๋ยวให้คุณปู่รถประพรมน้ำพระพุทธมนต์ก่อน อ่าบางท่านไม่เคยมาเห็น <laughs> อ่าเดี๋ยวลำดับให้ฟังนิดหนึ่ง อ่าสมัยแรกๆเลยเขาก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ใหญ่นะมานะแล้วก็ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นิมนต์พระคุณเจ้านะ อ่ามาเจริญพระพุทธมนต์นะเรียกเพลอยู่เรื่อยๆคุณโยมนะในสถานที่ตรงนี้นะ อ่าเรียกว่าทำบุญกันอยู่เรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นสถานที่ตรงนี้นะก็เป็นสถานที่ที่ประกอบบุญนะประกอบ ทานทั้งหลายนะสร้างบุญญาบารมีทั้งหลายนะดังนั้นพวกเรามาตรงนี้ก็มาอาศัยบุญบารมีนะสาธุสาธุ อ่าเดี๋ยวทีนี้ คุณโยมก็ตั้งใจกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญทั้งหลายนะให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้กับญาติพี่น้องตายใหม่ตายเก่า ให้กับท่านทั้งหลายที่มารอรับเอาอานิสงส์พลังนิสงส์ผลบุญเหล่านี้นะ อ่าเดี๋ยวให้คุณปู่พ่อก่อนแป๊บหนึ่ง คุณโยมก็อาจจะ บางทียังไม่เคยมาเนาะ ถ้าคุณโยมได้ยิน งานกฐินเนาะมันจะมีพระอาจารย์ท่านหนึ่งอาจารย์สุริยันนะอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม ปีนี้ได้กฐินแปดสิบสี่ล้านนะ เข้าพบยากมากคุณโยม <laughs> ท่านก็มาที่นี่นะมาก็มา มาดูคุณปู่นะ <laughs> บอกว่าไม่ต้องไปนะทีหลังให้ลูกหลานไปนะมาอยู่แล้วว่าอย่างนั้นนะคุณปู่ท่านเดินเข้าไปหาอาจารย์สุริยันท่านนะเขาเขาเขาคุยกันได้หมดแล้วคุณโยมนะ <laughs> ไอ้พวกเราอยู่